คุณผู้ชมครับ ขณะนี้สำนักงานปปชประจำจังหวัดกำแพงเพชร กำลัง
ผมตัดสมบูรณ์นะครับ
ขับเคลื่อนโครงการ
แล้วก็
มาตรการป้องกันทุจริต
ไม่ได้อยากจะ
ด้านทาง
คือจริงๆแล้ว
ทรัพยากรสาธารณะนะครับคุณผู้ชมครับ
เรามีภารกิจค่อนข้างที่จะทำค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วไม่ได้ตกงานเหมือนท่านสมบูรณ์ที่
เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดโครงการนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามา
ที่พูดไปเมื่อสักครู่แต่ว่า
รับทราบ ทาง ผอ.
เราก็
ปปช.กำแพงเพชรสวัสดีครับท่านครับ
อดไม่ได้
สวัสดีครับ
ที่จะ
ครับคุณพิเชษฐ์พิมพา
มา
วันนี้เป็นกิจกรรมอะไรฮะท่านผอ.ครับ
คนทำงานภาคประชาชนเนาะ เวลาเห็นเรื่องแบบนี้มันก็อดไม่ได้ที่จะมาร่วมมือกัน
ครับวันนี้ สำนักงานปปชจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็หวังว่า
ครับ
ได้จัดทำโครงการ
อย่างท่านประธานบอก การทุจริตคอร์รัปชันจะลดน้อย
ขับเคลื่อน
ขับ
ลงไป
และบูรณาการ
เคลื่อน
แต่ว่าถ้าพวกเราไม่ร่วมมือร่วมใจแล้วเรายังเห็นการทุจริตเป็นเรื่องธรรมดา
ติดตามมาตรการป้องกัน การทุจริต ด้านทรัพยากรสาธารณะ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้ที่ท่านประธาน
มาตรการลุกล้ำลำน้ำปิง
ครับ
ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ชุมชนต่างๆได้ มาร่วมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น
ฮะ
ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการตามมาตรการป้องกัน
เป็นเรื่องที่ดียิ่งที่จะทำให้พวกเราได้มีโอกาส ในการที่จะขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของปปช
และปราบปรามการทุจริตที่คณะกรรมการปปชได้เสนอมาตรการ
แล้วสิ่งต่างๆถ้าหากว่า
เหล่านี้นะครับเข้าเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีได้
ให้ลำพังแต่เฉพาะหน่วยงานของปปชแล้วก็ ทาง
ให้ความเห็นชอบนะครับ
ชมรมสตองเอง
ครับ
ส่วนในปีนี้นะครับ
จะขับเคลื่อนทางจังหวัดค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก
ทางสำนักงานปปช ได้
แต่ถ้า
ดำเนินการตามมาตรการที่คณะกรรมการปปชได้ให้
ได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจากท่านประธานชุมชน ต่างๆแล้วผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทางสำนักงานปปชจังหวัดขับเคลื่อน
ครับ
เรื่องเหล่านี้
ขับเคลื่อนมาตรการดังกล่าวนะครับในสู่
อาจจะทำให้ ลดน้อยลงไปได้ครับ
ไปสู่ในการปฏิบัติในระดับของพื้นที่นะครับ
ถ้าเราไม่นิ่งเฉยกับการทุจริต
ครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือว่างานที่เราทำนี้ก็เกี่ยวข้องกับแม่แม่น้ำปิงด้วยใช่ไหมฮะท่านผอ
ครับผมอันนี้เป็นเรื่องของการที่ดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อน และผลักดันให้มาตรการนั้นบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการลุกล้ำลำน้ำปิงนะครับซึ่ง
ครับ ลำน้ำปิง
ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเราได้ นำชมรมสตองจิตพอเพียงนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการขับเคลื่อนมาช่วยงานในสำนักงานปปชนะครับแล้วก็ได้เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็
ครับผมสุรเชษฐ์คำเครือคงครับ
ครับ
ลงไปในพื้นที่ตั้งแต่อำเภอโกสัมพี
โดยประมาณแล้วทำอาชีพ หลายๆ
ไป
จนถึง
แนวทาง แต่ถ้าจะจำไม่ผิด
อำเภอ
จนถึง
ก็ช่วยประสานสื่อ
ขานุสักขบุรีนะครับแล้วก็
ครับการไปสำรวจเนี่ยนะฮะท่านผอครับ
จะเป็นจิตอาสา นะครับ
ได้เห็นอะไรไหมครับ
จะเป็นการท่องเที่ยว
ก็จะเห็นนะครับสิ่งที่ลุกล้ำลำน้ำนะครับแล้ว
การสร้างอาชีพงานของชุมชน
ครับ
และโดยณวันนี้ได้
ก็ได้มีการเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็
รับ
ฮะ
ในการกิจกรรมนะครับเรา
เกียรติเข้ามาทำงานในปปช
ในเรื่องของการขับเคลื่อนเราก็ได้
ครับ
ในการเรื่องของการทุจริตเราเรารู้และเห็นใช่ไหมครับทุกคนรู้ว่ามีความผิดมี
เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือของกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็ องค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งได้รับมอบอำนาจจากกรมเจ้าท่า
ระเบียบการแต่ในส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งไปดำเนินการในเรื่องการขออนุญาตต่างๆนะครับว่า
เราก็อยากจะหยิบยก ในมาตรการที่เขาทำถูกต้อง
อา
สิ่งที่เราเก็บประมวลภาพมาเกี่ยวกับเรื่องลุกล้ำลำน้ำนะครับว่า
ในแนวทางที่ทำดี เราก็จะเป็นผู้ที่ร่วมส่ง
อา
ทาง
เสริมในพฤติกรรมที่ดีด้วย
คนที่ลุกล้ำได้ขออนุญาตหรือไม่นะครับ
ก็มี
ฮะ
ในส่วนนี้ก็เราได้มีการ
จุดมุ่งหมายว่าเราจะส่องและก็สอดรู้
เพื่อรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อจะ
และก็นำเสนอ ในแนว
ครับ
แก้ไขปัญหาในเรื่องของการลุกล้ำลำน้ำนะครับผมครับ
ทางการแก้ไข เรื่องของการทุจริต
ครับ
ให้เกรงกลัวต่อความผิดแต่ให้ชื่นชมในสิ่งที่ทำถูกก็ขอยืนอยู่ในตำแหน่ง
คือไปแก้ไขปัญหา นะฮะ เพราะว่าการรุกล้ำนี่ถือว่าเป็นโทษอาญาด้วยใช่ไหมครับท่านผอครับ
ที่ร่วมกับปปชในครั้งนี้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดขอบคุณครับ
การลุกล้ำลำน้ำนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของประโยชน์สาธารณะนะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องเหล่านี้นะครับเราเรา
อา
ได้มีการที่จะผลักดันขับเคลื่อนมาตรการตรงนี้ให้บรรลุ
กัลยาศิลปชัย
ครับ
เป้าหมายในเรื่องของการ
ก็ ยินดีที่
ให้ประชาชนแล้วก็
ได้ มาร่วมงานกับ
ผู้คนในจังหวัดกำแพงเพชร
ปปชนะคะ
ครับ
ได้เข้าใจในเรื่องของการ
เพื่อ ดูแล นะป้องปราม
ขับเคลื่อนงานเพื่อ
นะ
ครับ เพื่อเมือง
ไม่ให้ประชาชนมีการลุกล้ำลำน้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมครับ
ไม่ให้เกิดการทุจริต
ครับ ทราบว่าโครงการนี้ได้ดำเนินการไป
คอร์รัปชันนะคะ หลายคนพูดเก่งมากนะคะพูดมาแล้วเยอะแล้ว
แล้วเมื่อ เมื่อวันที่เก้าครั้งหนึ่ง
นะคะเหมือนเหมือนกันนะคะ
ในวันที่เก้านะครับเรา
นะคะก็
ครับ
เป็นจิตอาสานะคะเพื่อเข้ามาช่วยกัน
ได้มีการจัดกิจกรรม เชิงประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับใน
แล้วก็ฝากท่าน
ครับ
ในวันนั้นนะครับเราได้
ประธานชุมชนทุกทุก
เชิญทาง
ชุมชนนะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ในเขตเทศบาล
อา
เช่นกรมเจ้าท่าและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน
เราเนี่ยนะคะ ได้ช่วยกัน ดูแล
ครับ
ยี่สิบเก้าแห่งนะครับซึ่ง
นะคะ
อา
บ้านเมืองของเรานะอย่าให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน
มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ ริมน้ำปิงนะครับแล้วก็ใน
มี
อา
วันนั้นนะครับเราก็ได้เชิญทางผู้ว่าราชการจังหวัด
อะไรให้แจ้ง ปปชนะคะ
กำแพงเพชรมาเป็นประธานในที่ประชุม
เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายท้าย
ใน
ครับ
ก็คงจะบอกนะว่า
ในการเปิดประชุมการขับเคลื่อนในวันดังกล่าว
ครับ
วิธีการแจ้งอะไร
เพื่อจะช่วย ใน
ครับ
ยังไง
การเรื่องของการผลักดันการขับเคลื่อน
นะเราเราไม่ต้องทำนะคะ
ครับ
เราเพียงแต่
มาตรการลุกล้ำลำน้ำให้บรรลุเป้าหมายครับผมครับ
แจ้งข่าวให้ปปชทราบ
ครับ ในส่วนวันนี้ก็เป็นในส่วนของ
บอกไปหมายเลขนั้นรู้สึกจะหนึ่งสองศูนย์ห้าหรือเปล่านะคะ
ของภาคประชาชนใช่ไหมครับท่านผอ
ครับวันนี้นะครับในส่วนของภาคประชาชนเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมเช่น
ค่ะ ยินดีค่ะที่รู้จักทุก
ครับ
เดียวกันนะครับ
คนนะประธาน
ครับ
แล้วก็
ชุมชนและก็
วันนี้นะครับในภาคประชาชนก็จะมาให้
สมาชิกด้วยค่ะ
ข้อคิดเห็นนะครับในเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็ปัญหา
ครับ
ครับผม
เรื่องของการสภาพในเรื่องของการใช้บังคับกฎหมายของกรมเจ้าท่านะครับแล้วก็
คำใส่ธีรบุตรครับปัจจุบัน รับตำแหน่งเป็น
ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องครับผมครับ
ผู้ใหญ่บ้าน อยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดมุกดาหาร
ภาคประชาชนนี่ก็จะเน้นในเขตอำเภอเมืองกำแพงเพชรก่อน
ครับก็ ปัจจุบันก็เป็นสมาชิกของ
ก็อันนี้จะเป็นโครงการที่เราคิดว่า
ครับ
อำเภอเมืองนะครับจะ
สถานีองค์ได้
ครับ
มีปัญหาเรื่องการลุกล้ำค่อนข้างมากนะครับแล้ว
อำเภอดงบาลา
ครับ
ก็เห็นว่าอำเภอเมือง
ที่ผมได้เข้ามาใน
เป็น
จะเป็น
ในในจุดนี้
อำเภอแรกที่จะเป็น
ได้มีการรู้
ในเรื่องของการขับเคลื่อน
นะครับโดยการแนะนำจากท่าน
เป็นเป็นอำเภอต้นแบบนะครับผมแล้วก็
ดร
ก็
คิดว่านะครับแล้วก็
ดวงรา นะครับก็มาร่วม
ในวันนี้นะครับผู้นำชุมชนนะครับ
ประชุมอบรมด้วย นะครับได้
ในส่วนของ
ได้มองเห็นของ
กำแพงเพชรก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมค่อนข้างจำนวนมากนะครับแล้วก็
อาจจะอยู่เป็นคน เจ้าของพื้นที่ท้องที่
วันนี้นะครับเราก็จะนำปัญหาต่างๆนะครับกับปัญหาในวันที่เราประชุมกับ
ก็ทำงานกับท้องถิ่น นะครับ ได้มองเห็น หลายๆเรื่องหลายๆโครงการของท้องถิ่น
หน่วยงานภาครัฐนะครับมามาวิเคราะห์นะครับว่าเราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการบังคับ
นะครับที่ มีแนวโน้มที่จะมีการ ทุจริตไป
บังคับใช้กฎหมายได้อย่างไรนะครับผมครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่นะอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
ก็อยากเข้ามาเพื่ออย่างน้อย นะครับก็จะมีแรง
ครับผมครับ
มีอะไรอยากจะฝากไปถึง
กระตุ้นในการได้ดูแลในท้องที่นะครับที่ในการโครงการต่างๆนะครับ
ประชาชนที่อยู่ทางบ้านไหมครับท่านท่านผ
ผมก็
ก็
อครับ
คงจะใช้เวลานิดหน่อยแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ในส่วนของประชาชนนะครับ ทางสำนักงานปปช.จังหวัดกำแพงเพชรก็
ครับ
อยากจะขอความร่วมมือนะครับจากภาคประชาชนเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
เรื่องปัญหาการลุกล้ำลำน้ำเป็นเรื่องที่
ดิฉันชื่อ นางสาวรสนีวงคำนะคะ
ครับ
ชาวกำแพงเพชรถือว่าเป็นลำน้ำที่เป็นหัวใจของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็
เป็นอสมหมู่บ้านค่ะเป็น ประชาชน คนเล็กๆตัว
ครับ
คิดว่านะครับเราก็
เล็กๆคนหนึ่ง
ขออยากอยากให้ประชาชนเป็น
วันนี้นะคะที่หนูมายืนจุดนี้ได้คือ
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมในการรักษา
หนูเป็นประชาชนที่ไม่มียศไม่มีตำแหน่ง
ทรัพยากรสาธารณะใน
ครับ
แต่ที่ก้าวเข้ามา
ส่วนนี้นะครับผมครับ
ครับ
เพราะอยากจะเรียนรู้
ขอบคุณนะครับท่านผอครับ
และ
ครับ
อาศัยที่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ว่าการเรียนรู้ณจุดปปชเนี้ย
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับท่านพิเชษฐ์พิมพา
เราไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องจริงค่ะเพราะหนูจะถือไว้ว่า
ผู้อำนวยการสำนักงานปปช ประจำจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ
คอยสอดส่องนะคะ สิ่งที่มันผิดสังเกต
มาดูทางนี้นิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
พี่ๆที่อยู่ตรงนี้นะคะอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
แต่เมื่อก่อนหนูก็ไม่เข้าใจ แต่ณปัจจุบันนี้หนูเข้าใจไว้ว่า
ครับ
เราไม่กลัวและเราไม่เกรงแต่เราไม่แสดงตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับคุณผู้ชมฮะ
สวัสดีค่ะชื่อสศิกัญญานะคะ
นี่เป็นกรรมการของชมรมสตองนะครับคุณผู้ชมครับ
นามสกุลเวรุวนารักษ์อาจจะยาวไปสักหน่อย เป็นแม่บ้าน เป็นเกษตรกรนะคะ อดีตเป็นนักจัดรายการวิทยุค่ะ ก็เข้ามาตรงนี้เพราะว่าอยากรู้เหมือนกัน ผ่านไปไหนมาไหนเห็นป้ายติดตั้งทำถนนทำอะไรเราก็จะสงสัย เราก็อยากรู้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้างไหมนะคะ ก็เลยเข้าร่วมมาโดยการชักนำด้วยท่านดรอุดมวราหารเช่นเดียวกันค่ะ พอเข้ามาตรงนี้ก็เลยอยากจะ เรียนรู้นะคะ แล้วก็จะเอาไปทำในชีวิตจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ๆประธานชุมชนต่างๆนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกับเรานะคะ สุจริตไม่น่าอายนะคะ ทุจริตต่างหากที่น่าอายขอบคุณค่ะ
ขอโอกาสท่านโค้ช ชมรมและก็ พี่ๆน้องๆจากชุมชนทั้ง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดท้องถิ่น
ยี่สิบเจ็ดชุมชนในเขตเทศบาลเมือง
นะครับ ยี่สิบเจ็ดท้องถิ่น ผมคำพองสมศรีสุขนะครับ ก็ได้โอกาสได้มาเรียนรู้ ได้มาสัมผัส ได้มา เห็น ความเปลี่ยนแปลงของสังคม ความเปลี่ยนแปลงของโลก ในยุคของโควิด ที่ว่าร้าย ยังไม่ร้ายเท่ากับมะเร็งร้าย ทุจริตคอร์รัปชัน ทุจริตคอร์รัปชันเป็นเหตุให้เกิด ความหายนะของ ทุกชนชั้น นี่คือสิ่งที่กระผมอยากจะมาเรียนรู้และอยากจะมา ร่วมกันนะครับเราจะทำอย่างไรจึงจะสามารถอยู่ร่วมกัน กับพวกเราทุกคนให้ได้ เขาเรียกว่าสมประโยชน์ร่วมกัน ไม่ให้เกิด ทุจริตคอร์รัปชันที่เป็นมะเร็งร้ายที่ จะก่อให้เกิดความหายนะของชาติในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ